รายงานการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2564 โรงเรียนบ้านเชียงแหว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 การขับเคลื่อนตามนโยบายและจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 9 จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ 6 โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนบ้านเชียงแหว ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านเชียงแหว ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 22 ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 โรงเรียนบ้านเชียงแหว ภายใต้การบริหารงานของนายไมตรีกุศโร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงแหว เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียน 190 คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวม 21 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้งาม ถามเป็น โรงเรียนบ้านเชียงแหว ได้ปฏิบัติงานการขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 9 จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ 6 โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ดังนี้ 1. ด้านจุดเน้น โรงเรียนบ้านเชียงแหว ได้มีการจัดประชุมเพื่อวางแผน กำหนดทิศทางการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีความสะอาด สวยงาม และปลอดภัย มีแผนงานโครงการเพื่อมุ่งส่งเสริมและพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน มีการแบ่งหน้าที่การทำความสะอาดเขตรับผิดชอบออกเป็นระดับชั้น เพื่อฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ และรู้รักสามัคคี มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชนและผู้ปกครอง ให้การส่งเสริม สนับสนุน และมีส่วนช่วยในการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและนอกบริเวณโรงเรียน ซึ่งถือเป็นการร่วมแรงร่วมใจระหว่างโรงเรียนและชุมชน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านเชียงแหว ได้มีการกำหนดค่านิยมองค์กร 5 ประการ เพื่อให้ข้าราชการครู บุคลากร และนักเรียนในโรงเรียน ยึดถือเป็นเป้าหมายในการปฏิบัติงานร่วมกัน คือ 5T โมเดล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการที่มีการกำหนดวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติงาน ร่วมกันทำงานอย่างสร้างสรรค์ มีการวางแผน การระดมความคิด หาเทคนิค และเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน ยึดหลักในการร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงาน สร้างขวัญกำลังใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในองค์กร และนำผลการปฏิบัติงาน มาวิเคราะห์ เพื่อส่งเสริม ต่อยอด และพัฒนาให้มีคุณภาพ คณะครูและนักเรียน มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน มีนวัตกรรม กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน เพื่อสนับสนุนความสำเร็จอย่างชัดเจน เป็นรูปธรรมเชิงประจักษ์ มีความยั่งยืน สามารถเป็นแบบอย่างได้ 2. ด้านความสะอาด เป็นระเบียบบริเวณอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านเชียงแหว ได้มีการจัดบริเวณโรงเรียนให้มีความสะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น ไม่ว่าจะเป็นบริเวณรอบรั้วโรงเรียน บริเวณทางเดิน มีการจัดโต๊ะเก้าอี้ภายในห้องเรียน โรงอาหาร ห้องปฏิบัติการต่างๆ การปรับปรุงสนามเด็กเล่น สวนหย่อมภายในโรงเรียน สวนพฤกษศาสตร์ และบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน ให้มีความสะอาดสวยงาม ปลอดภัย เหมาะแก่การเรียนรู้ของนักเรียนอยู่เสมอ 3. ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน ได้มีการจัดเขตพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดของนักเรียนในแต่ละชั้น เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบในการรักษาความสะอาดร่วมกัน รู้จักการแบ่งหน้าที่ การวางแผน การทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ ร่วมกันดูแลรักษาความสะอาด ปลอดภัยภายในโรงเรียน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ตามอาคารเรียน อาคารประกอบ และบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน เพื่อดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน ทั้งนี้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน โดยจัดให้มีจุดล้างมือตามจุดต่างๆภายในโรงเรียน มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และมีเจลแอลกอฮอล์ไว้คอยบริการภายในห้องเรียนและห้องปฏิบัติการทุกห้อง 4. ด้านการจัดการห้องเรียน ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ ได้รับการดูแลรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดบอร์ด ป้ายนิเทศต่างๆ ทั้งภายในและนอกห้องเรียน ทำให้ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ มีความสะอาดสวยงาม มีบรรยากาศน่าเรียนรู้ 5. ด้านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนคุณภาพหนึ่งชุมชน ตามบริบทสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินงานตามนโยบายของโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ในเรื่องการคัดแยกขยะภายในโรงเรียนตามหลัก 3R ซึ่งประกอบไปด้วย Reuse Reduce และ Recycle ให้กับนักเรียน มีการคัดแยกขยะโดยการนำขยะขวดน้ำพลาสติกมารีไซเคิล เปลี่ยนขยะที่ทิ้งแล้วมาทำงานฝีมือ เช่น การประดิษฐ์ดอกไม้จากขวดน้ำพลาสติก การประดิษฐ์กระถางปลูกดอกไม้และพืชผักสวนครัว และการประดิษฐ์ดอกไม้จากถุงนมโรงเรียน เพื่อลดปริมาณขยะภายในโรงเรียน และเพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดเพื่อลดปริมาณขยะในครัวเรือนและชุมชนต่อไป นอกจากกิจกรรมดังกล่าว ทางโรงเรียนยังได้เข้าร่วมกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ซึ่งเป็นการฝึกทักษะอาชีพของนักเรียน ฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ และมีกิจกรรมทำในเวลาว่าง มีระบบรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ตามอาคาร และบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน มีการจัดการทรัพยากรน้ำดื่มน้ำใช้ภายในโรงเรียน ให้มีอย่างเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน มีแหล่งเรียนรู้สวนพฤกษศาสตร์ภายในโรงเรียน อีกทั้งยังมีกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรมส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทางโรงเรียนได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนอย่างดียิ่งจากทางผู้ปกครองและชุมชน
โรงเรียนบ้านเชียงแหว แน่วแน่คือการศึกษา แหล่งเรียนรู้มุ่งพัฒนา นำพาเยาวชนก้าวไกล การศึกษา คือแสงสว่างนำทางชีวิตสด